สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาพบกับวิธีการดูดวงด้วยไพ่ป๊อกกันอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งในคลิปนี้จะนำเสนอวิธีการวางไพ่นะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ความหมายของไพ่แต่ละใบนะครับตลอดจนถึงวิธีการจำนวนไพ่ที่นำมาใช้นะครับก็คือจะใช้ไพ่ตั้งแต่หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข9หมายเลข10นะครับ แล้วก็ แจ็คแหม่มคิงเอนะครับเป็นไพ่ที่ใช้ในการพยากรณ์นะครับ หลังจากที่เราจะทำการพยากรณ์นั้นเราจะต้องอันดับแรกจะต้องเตรียมผ้าไว้ก่อนนะครับในวันนี้มีผ้าสีดำมาปูวางนะครับจากนั้นก็เลือกไพ่แทนเจ้าชะตามา1ใบซึ่งไพ่แทนเจ้าชะตานั้นก็คือไพ่ที่เป็นไพ่ภาษาอังกฤษนะครับแจ็คแหม่มคิงนะครับเดี๋ยวเรามาดูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจ้าชะตาแบบไหนที่ใช้ไพ่อะไรแทนนะครับ ซึ่งไพ่แทนตัวเจ้าชะตานะครับหรือว่าผู้ที่มาดูดวงกับเราก็คือไพ่แจ็คแหม่มคิงนะครับ นี่นะครับแจ็คแหม่มคิงนะครับ โดยเราสามารถที่จะกำหนดไพ่แทนตัวของเจ้าชะตาโดยดูจากลักษณะรูปร่างของคนที่มาดูดวงกับเรานะครับถ้าเป็นคนหนุ่มก็จะเป็นไพ่แจ็คนะครับ โดยและนอกจากนั้นก็จะดูลักษณะว่าเป็นคนรูปร่างผอมหรือคนรูปร่างท้วมผิวสีดำหรือว่าผิวสองสีนะครับถ้าเป็นคนหนุ่ม ผอมขาวก็จะใช้แทนด้วยไพ่แจ็คข้าวหลามตัดใบนี้นะครับถ้าเป็นคนหนุ่มผิวท้วมขาวก็จะเป็น แจ็คโพแดงแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นคนหนุ่มแต่ว่ามีรูปร่างผิวดำนะครับรูปร่างไม่จำกัดก็จะแทนด้วยไพ่ แจ็คโพดำนะครับถ้าเป็นชายหนุ่ม ผิวสองสีรูปร่างสันทัดก็จะแทนด้วยไพ่ แจ็คดอกจิกนะครับ ถ้าคนมาดูดวงกับเราเป็นผู้หญิงนะครับจะไม่กำหนดว่าเป็นคนหนุ่มหรือคนสาวนะครับถ้าเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างลักษณะ ผอมบางนะครับขาวบางก็จะแทนด้วย แหม่มข้าวหลามตัดหรือว่าควีนข้าวหลามตัดนะครับถ้าเป็นเพศหญิง รูปร่างท้วมขาวก็จะแทนด้วยไพ่ ควีนโพแดงแบบนี้นะครับถ้าเป็นผู้หญิงมีรูปร่างลักษณะ ผิวดำนะครับก็จะแทนด้วย แหม่มโพดำนะครับถ้าเป็นหญิงผู้หญิงอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผิวสองสีรูปร่างสันทัดก็จะแทนด้วย แหม่มดอกจิกใบนี้นะครับ ถ้าคนที่มาดูนั้นเป็นผู้ชายสูงวัยนะครับหรือว่าผู้ชายมีอายุผิวขาวนะครับ ก็จะแทนด้วยไพ่ คิงข้าวหลามตัดนะครับเป็นคนผอมขาวนะครับแต่ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นคนมีอายุท้วมขาวก็จะถูกแทนด้วยไพ่ คิงโพแดงนะครับถ้าผู้ชายที่มาดูดวงกับเราเป็นคนสูงวัยคนมีอายุเป็นคนผิวดำรูปร่างไม่จำกัดก็จะแทนด้วยไพ่คิงโพดำนะครับถ้าเป็นผู้ชายรูปร่างสันทัดมีอายุสูงวัยนะครับแทนด้วยไพ่คิงดอกจิกนะครับ นี้ต่อไปเราจะสมมุติ ว่าคนที่มาดูกับเรานะครับเป็นชายหนุ่มรูปร่างสันทัดผิวดำนะครับก็จะแทนด้วยไพ่แจ็คข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับเลือกออกมาจากกองเลยนะครับเสร็จแล้วก็นำ คือไพ่อันนี้เราไม่ต้องมาวางให้คนที่มารับการดูดวงกับเราดูนะครับแค่เราเลือกไพ่ออกมาโดยดูจากลักษณะของคนที่มาดูดวงกับเราเสร็จแล้ววางไว้ตรงกลางนะครับไพ่ที่เหลือนำไปให้คนที่มาดูดวงกับเราอาจจะให้สับไพ่ตามอายุหรือว่าสับ9ครั้งก็ได้นะครับบางทีถ้าเกิดสับตามอายุอาจจะเยอะเกินไปนะครับบางทีอายุสัก50ปีก็50ครั้งมันก็อาจจะนานเราจะให้สับ9ครั้งก็ได้นะครับ ในที่นี้จะทดให้สับ9ครั้งนะครับ ตัวอย่างก็คือให้สับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ หลังจากที่สับไพ่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คนที่มาดูดวงตัดไพ่นะครับเป็น2กองนะครับแบบนี้นะครับตัวอย่างตัดออกมาเสร็จแล้วเราก็เอากองข้างล่างขึ้นมาวางไว้ทับข้างบนแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้นำไพ่มาวางนะครับโดยรอบจำนวน8ใบนะครับใบที่1ก็คือไพ่แทนตัวของเจ้าชะตานะครับใบที่2จะวางไว้ข้างบนนะครับแบบนี้นะครับ ใบที่3วางไว้ข้างล่างนะครับ ใบที่4วางไว้ด้านซ้ายนะครับ ใบที่5วางไว้ด้านขวานะครับ ใบที่6นะครับวางตรงนี้นะครับมุมด้านซ้ายบนนะครับใบที่7ใบที่8ใบที่9นะครับก็คือทั้งหมด9ใบแต่ที่วางรายรอบจะมีทั้งหมดด้วยกัน8ใบนะครับโดยส่วนบนหมายถึงศีรษะความคิดความเชื่อนะครับ ด้านนี้นะครับ หมายถึงมิตรอุปสรรคนะครับด้านมือซ้ายของผู้มาดูนะครับก็คือเขาจะนั่งอยู่ตรงข้ามกับเรานั่นเองนะครับส่วนด้านนี้ก็คือสีข้างซ้ายนะครับของคนที่มาดูกับเรานะครับหมายถึงอดีตกรรมเก่านะครับด้านนี้คือครอบครัวนะครับหรือว่าแทนขาซ้ายนะครับ ข้างล่างคือรากฐานนะครับ ด้านขวาของคนที่มาดูกับเรา คือขาขวาทุนทรัพย์นะครับ ตรงนี้คือสีข้างขวาปัจจุบันนะครับหรือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ตำแหน่งนี้คือมือขวานะครับของเจ้าชะตาการลงมือทำนะครับหรือว่าการทำงานนะครับหลังจากนั้นก็วางไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบที่10นะครับคือวางตรงนี้นะครับข้างบนนะครับ10 11ข้างล่างนะครับ นี่จะวางทับกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่จะไม่พอนะครับ12 13ด้านข้างนะครับ13แล้วก็ ไพ่ติดกัน14 15 16 17นะครับนี่ก็คือไพ่อีกรอบนอกอีกรอบหนึ่งนะครับต่อไปหลังจากนั้นเราก็วางโดยรอบทิศนะครับโดยเป็นไพ่ครอบจักรวาลไพ่เชื่อมโยงเรื่องราวของทั้ง8ทิศเข้าด้วยกันนะครับช่วยขยายเรื่องราวให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับมีไพ่ทั้งหมด8ใบโดยเราจะเริ่มจากไพ่ใบที่ 19 18 ก่อนนะครับนี่ฮะ18 19 20นะครับ21 22 23 24และ25นะครับเราก็จะเหลือไพ่อีกจำนวน1 2 3 4 5 6นะครับเหลือไพ่อีก6ใบนะครับเมื่อวางครบ3ชั้นแล้วนะครับจะได้รูปเป็นวงกลมทั้งหมดนะครับ25ใบแบบนี้นะครับจะมีไพ่เหลืออีกจำนวน7ใบนะครับที่ยังไม่ได้ใช้ให้ผู้รับพยากรณ์นะครับหรือว่าคนที่มาดูดวงกับเราเลือกมา2ใบนะครับวางประกบไว้ตรงกลางนะครับเรียกว่าไพ่ประกบนะครับส่วนอีก5ใบที่เหลือก็วางไว้ด้านข้างนะครับให้เลือกมา2ใบนะครับ2ใบแบบนี้นะครับคือไพ่ประกบนะครับแล้วก็มาวางไว้ด้านข้างนี้นะฮะพื้นที่ไม่พอเดี๋ยวจะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ2ใบความจริงไม่ได้วางทับนะครับแต่พื้นที่เราจะไม่พอวางไว้ฝั่งนี้เห็นไหม นี่นะครับ2ใบเรียกว่าไพ่ประกบ